ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ เที่ยวทะเลอย่างไรให้ไม่ดำนะคะ สามารถใส่บิกินี่แล้วก็อวดผิวสวยได้เลยนะคะ นอกจากนั้นยังสามารถเคลือบผิวให้สวยได้อีกค่ะ ติดทนนานแล้วก็อยู่ทั้งวันเลยค่ะ นะคะตากแดดแค่ไหนก็ไม่กลัวแดดเลยนะคะ เพราะว่ามีกันแดดสูงสุดถึง SPF 100 PA บวกบวกเลยนะคะ ถ่ายรูปได้ออกมาสวยมากเลย ค่ะเล่นน้ำก็ชิวๆนะคะ เพราะว่ามีกันน้ำด้วยค่ะ เล่นน้ำแรงแค่ไหนก็ผิวไม่หลุดไม่ลอกนะคะ สวยได้ทั้งวันเลยค่ะ ค่ะแถมยังบำรุงผิวไปในตัวค่ะ เคล็ดลับก็คือใช้ฟรุ้งฟริ้งดีดีครีมกันแดดตัวขาว ยอดฮิตของ Emma นั่นเองค่ะ